เป็นมะเร็งอยู่ค่ะ
คุณย่าเป็นมะเร็งในส่วนไหนคะคุณย่าขา
ปอดเลยค่ะเป็นปอดระยะสี่นะคะ
เป็นที่ปอดเลยใช่ไหม ระยะสี่อืม
มันเข้ากระดูกแหละ มันเหนื่อย มันเหนื่อยง่าย
อืม
เหนื่อย เหนื่อยเลยอะค่ะ แล้วมันแบบสุขภาพเราก็เสียด้วยใช่ป่ะคะ
ค่ะ
พอทานไปก็ได้พักหนึ่งอะเราดีขึ้น
ค่ะ
มันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้น
อืม
จนอาการเหนื่อยอะมันหายไป พออาการเหนื่อยมันหายไปมันก็โล่งอะ
ค่ะ
มันก็จะโล่งแล้วจะทำอะไรได้ ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
เบาขึ้นใช่ไหมคะอืม
ดีขึ้น มันเบาใช่ มัน มันใช่ มัน มัน มันเบาเลยอ่ะ ก็ดีใจค่ะได้มาเจอตัวนี้อ่ะพูดจริงเป็นบุญของเราด้วยมั้ง
ค่ะ
เออ มาเจอตัวนี้อ่ะ ประทับใจที่ว่ามันทำให้เราดีขึ้น แข็งแรงขึ้น ก็ไปเดินได้ เดินออกกำลังกายตอนเช้าได้ ไม่เหนื่อย ไม่ได้โกหกอะไรเลยนะ พูดแบบ เพราะเราก็ถือศีลนะ
<chuckles>
เรายังบอกพี่บอกน้องเลยว่า เออตัวนี้กินดีนะ
ค่ะ
เราก็กินตัวเดียวอ่ะ ก็กินมาตลอด
พอคุณย่าทานแล้วแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะคุณปู่ซึ่งแบบดูแลใกล้ชิดกับคุณย่าเนาะก็ไปทานด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุยกับแฟนไหมล่ะ
ได้ค่ะถ้าคุณปู่สะดวกเดี๋ยวหนูคุยกับคุณปู่ก็ได้คุณปู่สวัสดีค่ะ
โอเคไหม แล้วก็อย่างที่เขาเล่าว่าเรื่องเหนื่อยนี่ยอมรับว่าช่วยได้เยอะ
อืมค่ะ
ถ้ามันเหนื่อยแล้วก็คล้ายๆว่าทำอะไรไม่อยากทำอะไรอ่ะใช่ไหมแล้วกำลังใจมันก็
ค่ะ มันเพลียไปเลยใช่ไหมอยากนอนอย่างเดียว
ก็สักประมาณสิบวันน่ะก็เริ่มเห็นผล
อาอาการเหนื่อยมันจะเบาลงเลยใช่ไหมคะ
ก็เห็นความแตกต่างอ่ะรักษามาตลอดก็มะเร็งมันก็เล็กลงเล็กลงไม่เท่ากับตอนเริ่มเป็นหมอก็เลยเบาใจมันก็ดีอ่ะก็ก็เห็นผลนะ
ค่ะ ค่ะ
รีวิวแบบย่อก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังรีวิวแบบเต็มกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณย่าขา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณ อืมค่ะคุณย่าก็หนูเป็นผู้เชี่ยวชาญที่คอยติดตามอาการของคุณย่ามาตลอดนะคะก็ก่อนอื่นเลยหนูขออนุญาตเรียกคุณย่าเลยนะคะค่ะคุณย่าขาคุณย่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ค่ะ หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้านะคะ
หกสิบ
หกสิบห้าก่อนหน้าเนี้ยที่คุณย่าจะมาทานบำรุงในตัว
ห้า
เอ็น วี เจ็ด อะค่ะคุณย่าขาคุณย่ามีอาการอะไรบ้างมีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เป็นมะเร็งอยู่ค่ะเป็นตั้งแต่ห้าเจ็ดแล้วนะคะ
อืม อืม
เป็นพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ค่ะคุณย่า
ค่ะแล้วทีนี้เมื่อสองปีที่แล้วอะค่ะ มันเหนื่อย มันเหนื่อยง่าย
อืม
เหนื่อย เหนื่อยเลยอะค่ะ มันไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะ
ค่ะ
ไปกับพวกหลานๆน่ะ
ค่ะ
เอ่อ ไปเที่ยวเขาใหญ่อะ ก็ไป ไปได้แค่คืนนึง อีกคืนนึง มันก็ไม่ได้เหนื่อยได้เลยนะ ไปก็ไปนอนนั่งสบายๆ
ค่ะ อา
บรรยากาศอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
ทีนี้เรา เรา มันรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยมากเลย
อืม
แบบเหนื่อยผิดปกติอ่ะ ก็ต้องปลุกแฟนอ่ะ
ค่ะ
ตอนเช้าอ่ะ เออ ว่ากลับบ้านเถอะ
ค่ะ
ชวนเขากลับบ้านเออแบบเหนื่อยไม่ไหว
อืมค่ะ
ก็เก็บของกลับก็แต่พวกหลานพวกอะไรก็ยังอยู่ต่อ
ค่ะคุณย่าเป็นมะเร็งในส่วนไหนคะคุณย่าขา
เป็นปอดเลยค่ะเป็นปอดระยะสี่นะคะ
เป็นที่ปอดเลยใช่ไหม ระยะสี่อืมแล้ว
สี่บวกด้วยเพราะมันเข้ากระดูกแล้ว
โอ้เหรอคะอา
คนเป็นมะเร็งปอดเนี่ยมันไม่เจ็บไม่ปวดหรอกเออสักนิดนึงจะไม่มีอาการเจ็บปวดให้เราให้เราเนี่ยแต่มันอาการที่มันแย่ที่สุดก็คืออาการเหนื่อยที่เราเหนื่อยแล้วก็แบบแม้แต่หายใจอ่ะหายใจเราก็ยังนอนหายใจเราก็ยังเหนื่อยอ่ะเออมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันเหนื่อยแล้วมันแบบสุขภาพเราก็เสียด้วยใช่ป่ะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วแฟนเขาก็เขาจะเป็นคนหาอาหารเสริมให้ทานไงก็แฟนก็ไปหาหาก็มาเจอเป็นบุญของเราด้วยมั้งเออมาเจอตัวนี้แฟนบอกเอาตัวนี้เรามาลองกินดู
ค่ะ ค่ะคุณย่า
เออเราพอทานไปก็ได้พักหนึ่งอ่ะจะโทรติดตามเออเราก็บอกเออเราดีขึ้น
ค่ะ
ก็กินไปมันก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นจนมันอาการเหนื่อยอ่ะมันหายไปพออาการเหนื่อยมันหายไปมันก็โล่งไง
อืม ค่ะ เออค่ะ
ค่ะมันก็จะโล่งแล้วจะทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็กินอยู่ตั้งตั้งเป็นปีนะ
ค่ะคุณย่าก็ทานมาตอนนั้นก็คือจริงๆตั้งแต่เดือนปีสองพันสิบเก้าเลยเนาะก็คือทานมาระยะเป็นปีแล้วคุณย่าก็ดีขึ้นใช่ไหมอาการก็คือ
ได้ไม่หยุดเออมันมัน
อืมพอหายแล้วก็แบบดีขึ้นอุ้ยทานจนหายจนดีจนแข็งแรงเลยใช่ไหมคะอืม
แรงค่ะ
แล้วก็หยุดไปพักหนึ่งใช่ไหมอืมสอง
เออ หยุดไปสองปี
โอ้โห
หยุด
ค่ะ
ปีเลยอะค่ะเมื่อสักสามเดือนที่แล้วอ่ะ
ที่กลับมาทานใช่ไหมคะ
มันก็เกิด ที่กลับมากินกินตัวใหม่เนี่ยเอ็มพีค่ะเออกันยาแล้วก็
อ่าประมาณเดือนกันยาค่ะ ใช่
เราบอกว่าเอ๊ะทำไมเราเหนื่อยมันเหนื่อยเหนื่อยเหมือนเก่าอ่ะเออ
ค่ะกลับมาเหนื่อยอืม
ก็บอกแฟนไปเฮ้ยมันเริ่มเหนื่อยนะเราเราไม่ไหวนะแล้วเออแต่ก่อนเคยถูบ้านได้อะไรได้ไง
อืมค่ะ
ทีนี้ถูไม่ได้มันก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคุณย่า
แต่เหนื่อยแบบไม่ใช่เหนื่อยจนหอบจะอะไรก็เหนื่อยแบบรู้สึกมันเหนื่อยง่ายอ่ะบางครั้งมันก็เป็นบางวันอ่ะบางวันมันก็เพลียหน่อยถ้าเกิดเราจะนอนไม่หลับกลางคืนอะไรเงี้ยเช้ามาแฟนก็จะบอกแล้ววันนี้ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าเสียงมันเสียงมันจะ
อืม ค่ะ อืม เสียง
จะจะ
จะดูออกทางเสียงเลยใช่ไหมคะอามันจะเหนื่อยๆค่ะอุ๊ยน่ารักจังค่ะ
จะต่ำเออ แล้วแฟนก็จะเป็นคนดูกับเราไงเออดูวันสองคน ก็จะบอกเราไงวันนี้เธอไม่ค่อยดีนะอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ตอนโทรมาครั้งหนึ่งอะตอนนั้นที่เหนื่อยพีคสุดเลยอ่ะครั้งที่สองหรือไงอ่ะ
ค่ะ
ช่วงนั้นบอกว่าเราไม่ไม่ไหวเลยนะเออมันเหนื่อยมากที่
ค่ะ
ที่คุณทำงานนะเออก็เลยบอกเลยเนี่ยตอนนี้เราเหนื่อยเหนื่อยมากเลยเหนื่อยเหนื่อยเลยก็เลยต้องสั่งมากินค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะคุณย่าอืม
แล้วพอพอสักอีกไม่กี่วันอะวันสองวันมันก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้น
เบาขึ้นใช่ไหมคะอืม
มันเบาใช่มันมันใช่มันมันมันเบาเลยอ่ะเออ
อืมมันสบายตัวไหมคะคุณย่ามันรู้สึกตอนนี้คือทำงานบ้านได้บ้างไหมหรือว่ายังไง
ทำได้ค่ะก็ทำข้าวเอง
ทำได้ ทำกับข้าวเอง
เออตื่นตีห้าประจำไงตื่นเสร็จแล้วก็ต้องไปสวดมนต์สวดมนต์แล้วเราก็ต้องลงมากินกินตอนเช้าอ่ะเม็ดหนึ่งเออ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
แล้วเราก็ออกไปเดินเดินสามสิบห้านาทีสี่สิบนาที
ค่ะคุณย่า
ที่ข้างบ้าน แล้วก็เข้ามา
อืม
มาทำกับข้าว
ทำกับข้าวโอ้เห็นเห็นบอกว่าตอนนั้นถูบ้านยังไม่ได้เลยตอนนี้ทำกับข้าวแล้วก็เดินด้วยออกกำลังกายด้วยอู้ยปอดน่าจะแข็งแรงขึ้นเยอะเลยคุณย่าเพราะว่าหนูพูดคุยกับคุณย่าคุณย่าก็จะบอกว่าอาการตอนแรกคุณย่าจะเหนื่อยใช่ไหมแต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ยพอคุยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะที่หนูโทรไปติดตามอาการเสียงคุณย่าไม่ค่อยเหนื่อยเลยจังหวะหายใจอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ตอนก่อนยังรีดผ้าไม่ได้ที่ที่ตอนเหนื่อยนะรีดผ้าไม่ได้ตอนนี้เรากลับมารีดผ้าเองได้แล้ว
โอ้ยดีมากเลยคุณย่าอืมนี่หมดงานบ้านคือเหมาหมดเลยใช่ไหมดีมากเลย
เออ เออตอนนี้ก็ ทำได้ค่ะ
โอ้ยดีมากเลยคุณย่าโอ้ยยินดีด้วยค่ะแล้วเห็นคุณย่าบอกว่า
ได้ นี่ ไม่ได้โกหกอะไรเลยนะพูดแบบเพราะเราก็ถือศีลนะเรายังบอกพี่บอกน้องเลยว่าเออตัวเนี้ยกินดีนะเออให้
<chuckles> ค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะคุณย่า
ถ้ากินได้ก็กินเพราะว่ามัน
ก็ลองดูอืม
ที่เป็นเม็ดมันก็จะแพงใช่ปะแต่เราคิดเป็นเดือน
ค่ะ อืม
มันก็โอเคเออ
ค่ะ
ก็ยังดีกว่าไปกินตัวอื่นกระจัดกระจายใช่ปะแล้วเนี่ยกินเรากินตัวตัวเดียวจริงๆนะเออเราก็กินตัวเดียวอ่ะก็กินมาตลอด
ใช่ค่ะใช่เพราะ ค่ะ อืมตัวนี้มันเป็นองค์รวมด้วยก็ช่วยกับร่างกายที่มันตัวไหนร่างกายที่มันมีเซลล์ที่มันมีเสื่อมสภาพหรือว่าเสียเสียสมดุลไปตัวนี้ก็จะช่วยด้วยมันก็เลยดูแลเป็นขององค์รวมในร่างกายเลยค่ะคุณย่าค่ะแล้วในส่วนของมะเร็งตอนนี้เชื้อเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อาการของเขาคือมันไม่ปะทุใช่ไหมมันไม่กระจายใช่ไหมคะคุณย่า
มันไม่ไปไหนมันอยู่แต่ในปอดไงแล้วให้มัน
อ๋อค่ะใช่เพราะว่าอย่างระยะสี่เนาะมันก็แบบเหมือนกระจายแล้วแต่ของคุณย่าคือมันยังอยู่ในปอดที่เดียวมันไม่กระจายไปที่อื่น
ไม่เยอะแล้วเออหมอ้โตไม่ได้เท่าที่เป็นครั้งแรกเออ
ไม่เยอะแล้วโอ อืมค่ะอุ๊ยแต่ว่าคุณย่าดูแข็งแรงขึ้นเยอะเหมือนไม่ได้ป่วยอะไรเลยดูรวมๆหน้าตาสดใสผิวพรรณสดใสมากเลย
เออ ก็ดีใจค่ะได้มาเจอตัวนี้พูดจริง
อืม ค่ะ
บอกพี่บอกน้องบอกไปพวกเออกินตัวนี้ตัวนี้ดีสมัยก่อนที่เป็นใหม่ๆเราจะกินตอนที่ให้คีโมให้อะไรเราเราจะกิน
อืมค่ะ
เรามาลองกินตัวนี้ก็เออเออ
<chuckles>
ดีดีเลยค่ะ
อืมค่ะตอนนั้นก็คือกินพร้อมกับการให้คีโมไปด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ตอนนั้นคีโมให้ไปเสร็จหมดแล้วค่ะ
อ๋อค่ะก็คือกลับมาพักฟื้นแล้วใช่ไหม
เออ เรา พักฟื้น
อืมค่ะ
ตัวนี้ตัว เอวีใช่
เอ็น วี เจ็ด ตัวเดียวอุ้ยคุณย่าแข็งแรงขึ้นเยอะเลยหนูดีใจแล้วก็ยินดีด้วยมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอาการเหนื่อยเนี่ยถ้าดูจากการพูดคุยกันเนาะเห็นได้ชัดเลยว่าคุณย่าไม่ได้มีอาการเหนื่อยแสดงให้เห็นเลยเนาะจังหวะหายใจการพูดอะไรแบบเนี้ยคือปกติมากๆเลยโอ้ยแสดงว่าคุณปู่ก็ดูแลดีด้วยใช่ไหม
ดูแลดีมาก
โอ้ยคุณปู่ดูแลดีมากโอ้ย
ถ้าไม่ได้ ก็ก็ตายไปนานแล้วอ่ะเขาเป็นคน้ดูแล
โอ ย
เพราะมันอยู่กันสองคนนะลูกก็ไม่มี
อืมค่ะ
จะได้ช่วยกันเนี่ยแหละเออ
โอ๊ยน่ารักมากเลยคุณย่ากำลังใจดีด้วยโอ๊ย
เรา ใช่พี่น้องก็จะโทรมาเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเสียงไม่ดีอย่างเงี้ยเขาก็ห่วง
ค่ะ
พอเขาโทรมาเขาจะฟังเสียงอ่ะโอ้ยเธอเสียงเธอแล้วเมื่อวานเมื่อวานพี่สาวก็โทรมาบอก
ค่ะ เออ ค่ะ
เฮ้ยเสียงดีแล้วเออเสียงเออเสียงแจ๋วเลยเขาบอก
<chuckles> เสียงสดใสเลยค่ะอืมก็อืมก็เห็นความแตกต่างใช่ไหมญาติๆก็โทรมายินดีด้วยเยอะเลยใช่ไหมคุณย่าเออค่ะ
ใช่ เออ เห็นเยอะ เห็นเยอะ
โอ๊ย
เยอะมาก
ค่ะคุณย่าขาแล้วในส่วนของคุณย่าเองนะคะมีส่วนไหนที่แบบประทับใจในตัวอาหารเสริมตัวนี้บ้างในส่วนของคุณย่าเองนะมีอะไรแบบอยากฝากบอกไหม
ก็ ประทับใจเนี่ยเนี่ยนะเพราะว่าเราเหนื่อยไงประทับใจที่ว่าว่าเออมันทำให้เราดีขึ้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ใช่ปะก็ไปเดินได้เดินออกกำลังกายตอนเช้าได้ไม่เหนื่อยเพราะว่าถ้ามันเหนื่อยเนี่ยไอ้ชีวิตมันก็จะไม่มันจะทำมันไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ
ใช่ปะ ก็จะนอนใช่ปะ
อืมจะโทรมเลยใช่ไหม
ไม่ ใช่มันจะนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เราเออเราก็ยังทำอะไรได้อะไรได้ก็ประทับใจดี
อืมค่ะ ประทับอุ๊ยขอบคุณมากๆค่ะคุณย่า
แบบว่า ว่าเราเราเป็นที่ปอดอะนะมันเป็นเหนื่อยมันนั่นอยู่แล้วแต่นี่ว่าเออนี่มันช่วยได้เยอะมากเลยค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะคุณย่า
ใจ เราเราเป็นโรคปอดเราเป็นมะเร็งปอดนะเราก็ต้องประทับใจตัวที่ว่าทำให้เราไม่เหนื่อยใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะมันโล่งมันสบายพอคุณย่าทานแล้วแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะคุณปู่ซึ่งแบบดูแลใกล้ชิดกับคุณย่าเนาะก็ไปทานด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
เพราะว่ามะเร็ง เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับแฟนไหมล่ะ
ได้ค่ะถ้าคุณปู่สะดวกเดี๋ยวหนูคุยกับคุณปู่ก็ได้คุณปู่
ให้เขา
โอเคไหม
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เขาเล่าว่าเรื่องเหนื่อยนี่ยอมรับว่าช่วยได้เยอะ
อืมค่ะ
ถ้ามันเหนื่อยแล้วก็คล้ายๆว่าทำอะไรไม่อยากทำอะไรอ่ะใช่ไหมแล้วกำลังใจมันก็
ค่ะ มันเพลียไปเลยใช่ไหมอยากนอนอย่างเดียว
ก็สักประมาณสิบวันน่ะก็เริ่มเห็นผล
อาอาการเหนื่อยมันจะเบาลงเลยใช่ไหมคะ
ก็เห็นความแตกต่างอ่ะรักษามาตลอดก็มะเร็งมันก็เล็กลงเล็กลงไม่เท่ากับตอนเริ่มเป็นหมอก็เลยเบาใจมันก็ดีอ่ะก็ก็เห็นผลนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลสุขภาพแนวธรรมชาติบำบัดแบบองค์รวม มาเป็นครอบครัว เอ็น วี เซเว่น กันนะคะ เอ็น วี เซเว่น ขอให้คุณและคนที่คุณรักสุขภาพดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ